ที่ตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดเก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพหัวตะเข้ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี กบินทร์บุรี สระแก้ว วัฒนานคร อรัญประเทศ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอโดยสารชานชาลาที่สองครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟลาดกระบังนะครับ กำลังรอรถไฟ ที่มาจากกรุงเทพนะครับ ต้นทางสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ไปทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกแต่เราจะนั่งไปแค่หนึ่งสถานีนะครับ จากป้าเอ่อจากสถานีรถไฟลาดกระบังแห่งนี้นะฮะ ไปลงที่ป้ายหยุดรถ พระจอมเกล้า ซื้อตั๋วมาแล้วครับตั๋วราคาสองบาทนะครับนั่งหนึ่ง หนึ่งสถานีแต่ว่าพอดีเขาออกตั๋วโดยสารให้เป็น หัวตะเข้ซึ่งก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าราคา ราคาจากลาดกระบังไปป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้าก็สองบาท ไป หัวตะเข้ก็สองบาทนะ ราคาเดียวกันนะก็ ใน ในการ เดินทางก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า จะลงที่ป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้าหรือว่าหัวตะเข้ก็ได้นะครับเพราะว่า จาก สถานีลาดกระบังก็ ต่อไปก็คือเป็นป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้า นะฮะเลยป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้าไปหน่อยนึงก็เป็นสถานีรถไฟหัวตะเข้ ราคาจาก นี้ไปก็ ไม่ว่าจะไปป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้าหรือสถานีรถไฟลาดกระบังก็เอ้ยสถานีรถไฟหัวตะเข้ก็สองบาทนะครับ เนี่ยฮะชานชาลาที่สองฉะเชิงเทรากบินทร์บุรีปราจีนบุรีอรัญญประเทศ ไปชลบุรีก็ได้นะแต่ว่ารถที่ไปชลบุรีนะ ไปตั้งแต่เช้าแล้วก็คือ จากสถานีกรุงเทพ หัวลำโพงไป เอ่อ สถานีบ้านภูตาหลวงก็จะไปแยกออก ที่ชุมทางฉะเชิงเทราแยกไปสถานีแปดริ้วดอนศรีนนท์อืม ไปชลบุรี ศรีราชาพัทยา ภูตาหลวงสวนนงนุชนั่นนะฮะก็มีหลายสถานีอยู่ นี่ผมเดินไปดูตรงนั้น ไปนั่งขึ้นตรงหัวขบวนดีกว่า ให้ดูบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟลาดกระบัง ฝั่งโน้นจะเป็นรถที่เข้ากรุงเทพนะ เข้ากรุงเทพก็คือเข้าไปที่ หัวลำโพงนะฮะสถานีรถไฟกรุงเทพสถานีหัวลำโพง เรากำลังรอรถไฟจากสถานีกรุงเทพหรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะฮะ ต้องเข้าใจนะว่าสถานีกรุงเทพกับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นี่คนละที่กันนะครับ ตามที่เคยบอกไปหลายคลิปแล้วสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นั้นอยู่ที่บางซื่อสถานีกรุงเทพก็คือสถานีรถไฟที่หัวลำโพงที่เราคุ้นเคยกันดีที่ เอ่อมีมาช้านานแล้วนะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์นั้นเพิ่งใหม่นะครับก็บางท่านอาจจะสับสนนะฮะอย่าสับสนนะฮะกรุงเทพก็คือหัวลำโพงกรุงเทพอภิวัฒน์อยู่ที่บางซื่อนะฮะ นี่ Platform two ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีกบินทร์บุรีอรัญญประเทศ อรัญญประเทศก็คือ เมื่อก่อนจะไปสิ้นสุดที่อรัญญประเทศเดี๋ยวนี้ไปสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะฮะเลยจากอรัญญประเทศไปประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรก็คือ อยู่ที่ ตลาดโรงเกลือละติดชายแดนเขมรนะอ่ามาแล้วฮะ กรุงเทพด่านพรมแดนบ้านคลองลึก เออมาเร็วจังเลย โอ้บันไดสูงเดี๋ยวต้องเดินไป
ที่สถานีลาดกระบังที่นี่สถานีลาดกระบังผู้โดยสารที่จะลงสถานีลาดกระบังโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดเก้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก มีผู้โดยสารเดินทางกลับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วโปรดนำสิ่งของขึ้นขบวนรถให้ถูกต้องครับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีลาดกระบังจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพระจอมเกล้าและสถานีหัวตะเข้เป็นสถานีต่อไปครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่งสถานี ไปหนึ่งป้าย สี่ป้าย ตกไม่ใส นี่ คลองสาม ถึงแล้ว ใกล้ละ คลองสี่ อันนี้เป็นคลองสี่แล้ว อ้า ไปหยุดนะ คลองสี่ชุมชนสองฝั่งคลอง ลง อ่าลงเหมือนกัน เราก็ลงเขาก็ลง สร้างพรมแดนบ้านคลองลึก โอเคเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งโน้นนะฮะ เดี๋ยว โอเค